สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกรกฎ วันนี้โหรรีวิว ห้าสิบเก้า นะคะ ดูดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ ก็จะมีดาวเดินผิดปกตินะคะ ทั้งหมดเอ่อห้าดวงนะคะ แต่ว่าดวงที่สำคัญก็คือดาวพฤหัสยังพักอยู่นะคะ ทั้งเดือนนะคะ พุธมุ่นนะคะ ช่วงกลางเดือนไปแล้วนะคะ แล้วก็ศุกร์เสาร์อังคารนะคะ เสิร์ชทั้งเดือนนะคะ เดินเร็วนะคะ ทีนี้คนลัคนากรกฎนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็ ถ้าเรื่องตัวเราเองเนี่ย มันก็จะปรับเปลี่ยนไปนะคะ ทุกๆสองวันครึ่งนะคะ ที่จะมีเรื่องต่างๆเข้ามากระทบกับคนลัคนาราศีกรกฎนะคะ เพราะว่าเจ้าเรือน ดาวตนุรักษ์ของคนลัคนากรกฎคือดาวจันทร์นะคะ ซึ่งก็จะเปลี่ยนทุกๆสองวันครึ่งนะคะ การเงินของคุณกรกฎในเดือนนี้นะคะ ก็ดีกว่าเดือนที่แล้วนะคะ เพราะว่าการเงินน่าน่าจะเดือนที่แล้วนะคะ ช่วงมกราหรือว่ากุมภามกราไม่ใช่กุมภาธันวานะคะ ก็อาจจะมีเรื่องติดขัดเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ มีค่าใช้จ่ายที่สูงมากขึ้นนะคะ แต่ในเดือนนี้นะคะ เรื่องค่าใช้จ่าย ต่างๆนะคะ อาจจะลดน้อยถอยลงนะคะ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนั้นนะคะ เรื่องการเงินการเงินเริ่มดีตั้งแต่กลางเดือน มกราคมนะคะ ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เริ่มดีขึ้น เริ่มดีกว่าที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เรื่องการเงินเนี่ยก็ มันเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็อาจจะ ก็มีเข้ามาดีกว่าช่วงบอกแล้วช่วงที่ผ่านมาที่มีการเงินติดขัดและมีปัญหาเรื่องการเงินเข้ามา มีค่าใช้จ่ายที่สูงนะคะ เออแต่ว่าคนลัคนาราศี กรกฎนะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับดอกเบี้ยต่างๆเข้ามาด้วยนะคะ ซึ่งในเดือนนี้นะคะ การเงินดีค่ะ แล้วก็เรื่องลาภผลต่างๆก็ดีนะคะ มีเข้ามานะคะ แต่ว่าเรื่องคู่ครองต้องระมัดระวังเรื่องการทะเลาะนะคะ เรื่องการ มือที่สามนะคะ หรือว่า คู่ครองไม่ค่อยอยู่บ้าน ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ หรืออาจจะมีการเดินทางนะคะ คู่ครองนะคะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ หรือว่ามีการฉุนเฉียวมุทะลุนะคะ ในเกี่ยวกับเรื่องคู่ครองนะคะ ทั้งคู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะคะ ต้องระวังเรื่องปากปากเสียงและการเจรจานะคะ เอ่อ เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องความรักเข้ามานะคะ ทำให้เกิดการทะเลาะหรือว่า เอ่อ เป็นเหมือนรักซ้อนนะคะ มีคนเข้ามาหรือว่ามีความหึงหวงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งช่วงเอ่อแต่ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนี้อาจจะดีขึ้นเรื่องความรักนะคะ ซึ่งคู่ครองอาจจะ เรียกว่าคู่ครอง เข้ามามี มีการเดินทางนะคะ มีการห่างๆกันอยู่นะคะ หรือมีการเดินทางต่างประเทศนะคะ คู่ค้า แล้วก็มีเรื่องคู่ค้าคู่สัญญาด้วยนะคะ ที่มีคู่ค้าต่างชาตินะคะ เข้ามาติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ ซึ่งในเดือนนี้เรื่องงานเยอะนะคะ เรื่องงานเนี่ยมีเยอะ แล้วก็เรื่องงาน เอ่อ เขาเรียกมี power พอสมควรเลยนะคะ มีตำแหน่งเด่นเลยนะคะ เรื่องงานในเดือนนี้นะคะ เข้ามาให้เราได้สะสางนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ ซึ่ง เอ่อ ก็มีความวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องการงานเยอะพอสมควรทั้งเดือนเลยนะคะ แล้วก็มีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นด้วยนะคะ ส่วนเรื่องผู้ใหญ่ก็ยังมีการเพ่งเล็งอยู่นะคะ เรื่องผู้ใหญ่เรื่อง เอ่อ ก็ต้องยัง ต้องยังระมัดระวังเรื่องผู้ใหญ่นะคะ อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับผู้ ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ เอ่อ ไม่ค่อยให้การสนับสนุน หรือว่าสนับสนุนไม่เต็มที่ หรือต้องอยู่เบื้องหลังนะคะ ซึ่งมีผู้ใหญ่บางคนนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์ยังเพ่งเล็งเราอยู่นะคะ แล้วก็เพ่งเล็งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการงานด้วย แต่ว่าในเดือนนี้เรื่องการงานเราดีนะคะ อ่า อาจจะ อาจจะมีอยู่บ้างปัญหาเรื่องการงานช่วงต้นเดือนนะคะ ขลุกขลักนะคะ แต่มีแต่งานเข้ามาเยอะพอสมควรนะคะ ทำให้เจ้าชะตารู้สึกว่า เอ่อ วุ่นวายพอสมควรเลยนะคะ แม้ว่าผู้ใหญ่จะขัดสักหน่อยนะคะ แต่ช่วงกลางเดือนถึง เอ่อ กลางเดือนถึงปลายเดือนเรื่องผู้ใหญ่จะดีกว่าช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ เรื่องการงานเราไปแล้วเนาะ อะไรเงี้ย เรื่องครอบครัวนะคะ เรื่องครอบครัว ครอบครัวช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนนะคะ ยังให้การสนับสนุน ยังให้การช่วยเหลือนะคะ ยังให้ลาภผลต่างๆ ยังให้ผลประโยชน์หรือว่าให้เงินใช้อะ ให้เงินใช้ ให้นู่นให้นี่นะคะ รวมทั้งคู่ครองด้วยนะคะ แต่ว่าก็อาจจะมีบอกเลยว่ายังมีปัญหาเรื่องคู่ครอง แต่ว่าช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ก็อาจจะกับ ครอบครัวนะคะ อาจจะห่างๆกันอยู่บ้างนะคะ ซึ่งหรือว่าคนในครอบครัวมีอาการเจ็บป่วยหรือป่วยไข้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังคนในครอบครัวด้วยนะคะ ซึ่งคนลัคนากรกฎนะคะ ก็ในช่วงนี้ดีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอดาวพฤหัสย้ายนะคะ ก็คนลัคนากรกฎก็จะมีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะคะ ดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอยากสนับสนุนช่องสามารถกดปุ่ม Superthanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิป หรือกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ